Or will you fucking fight back?
งอัพ
ให้สามผู้เท่า
ตอนนี้ที่ใส่อยู่ก็มี
Okay.
หยาดีอันหนึงเปลี่ยนหมวกแล้ว
เอาออกไปแล้วอย่าดื้อ ว่าหมวกต้องใช้หมวกอื่นเดี๋ยวรอ
ผมมีเพชรแล้วไง
คงต้องรอ ฟินฟรี
Huh?
ได้เพชรมาละหยาดีใส่เรียบร้อยแล้วก็ใส่ Weakness Exploit เลเวล เลเวลหนึ่งไป
Okay. Give it everything you've got.
ได้เต็มสามแล้วก็กันหลับเห็นมีเยอะก็ใส่แม่งให้หมด
ใส่กันหลับมาด้วยเหรอ
ก็มันเต็มไงพี่มันมีเพชรแบบพอดีเลยอะสามอันอะก็ใส่มันมา ดีกว่าใส่อันอื่นแล้วไม่เต็มแล้วมันถึงเวลาใช้แบบประสิทธิภาพไม่เต็มที่
ได้ quest เดวิลโจมาแล้ว
Still in one piece, then?
เมื่อก่อน จะใส่ไปตีเปาลูมูอยู่นะ ไอเปาลูมูดำ
ของไอ้ไนท์ชาร์ด
ไปนึกมาขี้เกียจไม่เอา ไม่มีก็ไม่มี
Still in one piece, then?
เฮ้ยทำไมไม่ขึ้นของ ไอ้นี่วะ
อะไรอะ
ของไอ้
Still in one piece, then?
อะไรวะ เออวาวซาร์
ก็ฮาตาอะไรไม่ขึ้น
เอาฮาซาต้องไปคุยกับเรือ
ก็บอกให้ไปคุยที่เรือ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วต้องคุยสามรอบถึงที่หาย
อ้าวในเรื่องช่วงพักผ่อนไงต่อไปเนี้ยจะลำบากละ
หมดเวลาพักแล้ว
หมดเวลาพักแล้วกูยังไม่ได้ทำของเลย
Alrighty then.
จะไหวไหมเนี่ย
พี่ปูอยู่ไหน ดันถึงไหนแล้วหรือว่ายังไม่ได้เล่น
พี่ปูพี่ปูปีหายไปไหนก็ไม่รู้
ตั้งแต่ผมชวนเล่นโบเล่น Rainbow Six แล้วพี่ปูกลับมาเล่นก็
หายเงียบ
ใช่
All right.
Rainbow Six เล่น Rainbow Six อยู่
Be careful.
หายเงียบ
Whoa, partner! That was a Kushala Daora!
กุชาดาว
Didn't expect to see one in the
ใครดีวะเอาใครดีวะ
ล่า
New World, too.
วิจานเล่นดอท จานมอนทันเปล่าจากนั้นจานไม่แตะดอท
A Teostra? Going after it will definitely put all of your skills to the
ยาว แล้วมา
อาจารย์
test.
มอนทัน
กลับมาเล่นนะ
I think you'll be okay with a full belly.
โอ้ยเขาไม่ชวนอาจารย์เขาจะเข้าเล่นเลย เราก็จะเห็นจานออนอยู่ตามของตามอะไรเราก็ ด้วยครับจาน เกาะชายผ้าเหลือง
เกาะชายคนเหลืองจาน
โอ้สบาย
สบายใช่ไหมไปกับจานเก็บผักเก็บหญ้าสบาย
สบายเลย
จานนี่ เลือดนี่แบบ3-1เลยใช่ไหมโอ้สบาย จากนั้นจานก็uninstall เก็บถึงไหนแล้วนะ
เสร็จแล้วเหลือคุยอย่างเหลือคุยอย่างเดียวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปคุยที่เรือก็จบละ
หมดแล้วใช่ไหม
ไล่คุยเลยเพราะว่า มึงดู cutscene แล้วกูโดดเข้าไปได้เลยเนี่ย
คือตัวไหนก็ไปได้อะผมได้ทำการ เรียบร้อยแล้ว
ดูหมดแล้ว
เริ่มจากวาฮาซาร์ใช่ไหม
แล้วแต่
เออ ตามนั้นก็ได้วอลฮาซาร์ดก็ได้
It's clothed in effluvium? What kind of crazy monster are we dealing with here? Whoa.
เดี๋ยวนะ ขอกลับไปเตรียมตัวตรงนู้นก่อนแล้วกัน
อืมเตรียมตัวเปลี่ยนหมวกเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยผมว่าของอะมีพี่อะ
ละ วาวฮาซาร์ ขึ้นเอาไล่
เอาวาว
พี่
ไล่ไล่วาวขึ้นไปหาคุชานะ
ก่อนใช่ไหม อืม
พี่แบงค์ไม่ได้ไปใส่เพชรไว้เหรอ หรือไม่มีอะไรจะใส่
ไม่มีเพชรอะไรไม่รู้จะใส่อะไร
อ๋อของผม ใส่ให้หมดอะมีอะไรใส่ให้หมด ของพี่แบงค์มีอะไรอะ Weakness Exploit Capacity Boost Guard Artillery นี่มันช่วยแล้วอะพี่
อะไรจะบอก
สุน ทำให้กระสุนแรงขึ้น
อ๋อ
There's only one record of Vaal Hazak, but it was more like a possible match, not a definite ID.
อ๋อเอ็น เคส Reverse Cooldown
We might get an upgrade from shooting stars to superstars if we actually do find Vaal Hazak here.
แอดไปดู cutscene
อืม
พี่ว่ามอนตัวไหนมันน่ากลัวสุดเลย
ทั้งหมดทุกตัว
ไหนนะ ไม่ไม่ไม่เอาถ้าชีวิตจริงดิพี่ว่าตัวไหนน่ากลัวสุด
วาวนี่เนี่ย
วาวเหรอเป็นซากไงใช่ไหมน่ากลัว
อืม
พี่แบงค์ว่าตัวอะไรน่ากลัวสุด
ตัวอะไรอะครับ
อ่า
จริงแม่งก็ ไอพวกตัวบินบินนะแม่งน่ากลัวทุกตัว มันบินได้มันพ่นไฟได้ปล่อยพลังได้ มันก็น่ากลัวแล้วนะ
ผมว่าไอเชียเนี่ยน่ากลัวสุดสำหรับผมอะ
น่ากลัว
บัตเตอร์เกต ตัวอื่นมันบินผ่านเฉยๆไงเชียนี่ชอบทิ้งของฝากไว้ให้
อืม
ต้องแหวก ซากต้นไม้เข้าไปอือ อือ
กันแลนพี่แบงค์มันยิงจรวดออกยังไงวะ สไลด์ไปอะ
อุ้ย
ตอนเสียบตรงกลางใช่ไหม
นี่ไงมันมีรูกระรูลูกปืนรูกระสุน
อะไรร่วงวะ
ลำกล้องอยู่ข้างล่างนะฮะที่มันพับลงไปอะ
อ๋อ ไอช่องนั้นใช่ไหม
ทำไมแกจะรอตายอย่างนี้ อืม
จะทำให้มันนั้นทำไม
พวกมึงเป็นซอมบี้เหรอ ซอมบี้จะลดน้อยเหรอ
แล้วยิงยังไงกดอะไรยิง
เฮ้ย แล้วน่ะ
จะหักทำไมวะไม่เข้าใจวะท่าเนี้ยตั้งหอกเท่ๆไม่ได้เหรอวะ
หัก
เออเนี่ยอ่ะดูนะยก
เอ้า
เออมึงตั้งงี้ก็ดีแล้วนะ
เออ
เขา
ตั้งปุ๊บ เออ แล้วพอมันกระแทกเว้ยอย่างเท่เลยนะ
เขาเรียก
เออ
ออกลงมา
จะหักทำไม
เขาเรียกว่าท่าหอกหัก
ออกอะ
มีผู้เขียวป่ะน่ะ
ฮะ
เออมีผู้เขียวป่ะน่ะ
มี
เออกลับมาเต็นท์ก่อน
นึก นึกว่าไม่พกไปอีกแตก
อือน่ากลัว
ใช้แล้วอย่าลืม resupply ไปนะเดี๋ยวเผื่อจะแตกได้ชิ่งมาเลย
เฮียน่ากลัวจริงนะตัวเฮียเนี่ย สาระเลย
There it is! We did it!
ไม่น่ากลัวหรอก น้อง
Vaal Hazak is really here!
น่ารัก
Tracker, we found it! Now we can go ahead with our research. You can do this!
ผมมีอินซูแลนอยู่
ลาก่อนเพื่อน เข้ามาเลย
กำลังเข้าไป
แต่ต้องรอพวกกันรอพวก
เอ๊ะอยู่หน้าแคมป์แล้วมาบัฟมาเลยเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวกูว่าผิด defense ก่อน defense
เอาหลวงปู่เข็มอ่ะเลือด 200 stamina 200
เออ เออเออ นี่คิวบูทยังไม่ชินกับไอ้นี่
มันให้ของเพื่อนยังไงพี่จำไม่ได้ให้ item
นี่ attack กับ heal boost เดี๋ยวรอ
พี่บัฟเสร็จปุ๊บเอาขุยไปเก็บ แล้วก็ธนูออกมา ตามแผน
ไวเลือด150เท่าเดิมวะ
นั่นเด็ดแปลกๆครับแปลกๆครับ
ไม่รู้มันวับแล้วอะ
ไว้สำหรับไม่กินข้าวเหรออ๋อนึกว่าเพิ่มเลือดเป็น200วะแต่ตอน stamina มันเพิ่มให้200เลยนะ
กินข้าวมาแล้วนะตอนเนี้ยมัน 150
stamina 200แล้วไง
เออตอนนั้น stamina 200ที่เดินเหยียบเหลือง
ไอตอน ที่ มันเป็นอันเนี้ยวงวงอ่ะพอไปเก็บปุ๊บมัน200เลยอ่ะ
ๆเออในไอวงนะ อ่าน่ะวงนี้แหละ
เอออันเนี้ย stamina 200แต่เลือดไม่200ว่ะ
อืม ได้แค่นี้แหละ ไป
โอ้ยอะไรก็ไม่รู้หลวงปู่เข็ม
456ดูซิกูโดนทีมจะยังไง แต่
อะไรนะ
defense ตอนเนี้ย
เยอะยังวะ
ขึ้น
สามแปด
ขึ้นไป456 ก็ buff
สามสามแปด
เออ
ไง
สาม
เออ452
กู383เอง
อืม สวัสดีวอฮัสซาบ จะต้องเอายังไงกับงานนายดีเนี่ย
สวัสดีเข้าไปบอกสวัสดี
นก
เลือด21,000เฮ้ยมันหันได้ทางนู้นแป๊บนึง
หายมาแล้ว
มันไม่ดุนะวาวอ่ะถ้าจำไม่ถ้าไม่
อัน เกิดเพิ่มคำราม
ทิ้งเลย
เปิดหัวกันเลยกู เออ